นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำ ผัดซีอิ๊วหมูนะครับโดยเชฟแจ็คมือทองของเรานั่นเอง เชฟแจ็คลอนดอนนั่นเองนะครับวันนี้เป็นพระเอกของเราเลยนะเพราะว่าเขาก็จะเป็นคนผัดซีอิ๊วหมูนะครับวันนี้ เทคนิคของเขาก็เขาจะลวกหมูไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลวกเส้นไว้นะครับ ลวกเส้นไว้นะพอดีว่าเส้นที่นี่มันก็จะเป็นเส้นที่เราเป็นเส้นแห้งเนาะเราก็ต้องมาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เราก็ลวกให้มันนุ่มนะครับหลังจากนั้นนะเขาก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ใส่หมูนะครับลงไป
ไม่ผัดเลย
หลายคนถามว่าใส่หมูสดได้ไหมใส่ได้นะครับผัดได้นะแล้วแต่นะแต่นี่เป็นร้านอาหารเนาะเราค่อนข้างที่จะใช้ความไวนะครับเราก็เลยลวกไปครึ่งทางก่อนนะครับหลังจากนั้นใส่เส้นนะครับใหญ่ลงไปนะ
ได้แล้วแต่ ได้หมด
หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันหอยปรุงสำเร็จรูปนะครับที่เราทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปมีคนถามว่าใส่ผัดผักรวมได้ไหมใส่ข้าวผัดได้ไหมใส่ได้นะครับทั้งผัดเส้นผัดผักผัด ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ เขาก็จะเสริมด้วยน้ำตาลนิดนึง ใส่ซีอิ๊วดำ
ก็ภูเขา
ซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสภูเขานะครับซีอิ๊วฝาเขียวนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดนึงนะครับในการผัดนะน้ำมะนาวจะช่วยทำให้เส้นมันนุ่มขึ้นนะครับ เสร็จแล้วแบบนี้เลย เห็นไหมเส้นก็นุ่มแล้วนะครับ ผัดซีอิ๊วที่นี่เราก็จะใส่ผักใบเขียวนะก็จะมีพวก white cabbage นะครับแล้วก็ ผัก
ที่ไม่ใส่ผักก่อน
กาดขาวนะครับอันนี้เราทำ2 portion นะ portion แรกเราไม่ใส่ลูกค้าสั่งไม่ใส่ ผักเลยทุกชนิดนะครับ portion ที่2เราถึงจะใส่ผักเนาะอันนี้คือเราเชฟเขาเก่งนะเขาผัดทีเดียวรวดเลย เชฟเขาผัดทีเดียวรวดเลยนะครับสอง portion นะครับอันนี้ใส่มีแครอทด้วยนะครับมีผักกาด ขาวแล้วก็มีผักหัวแหลมนะครับคล้ายๆกระหล่ำปลีบ้านเรานี่เองนะครับ แบบนี้เลย ที่นี่เราก็จะเติมใบ spinach นิดนึงนะครับ ผัดนะ ผัดนี้ผัก spinach นี่ก็อร่อยนะครับ เสร็จแล้วนะ เชฟมือทองของเรา โอเคนะครับ